อดีตกาลหรือนานนับ อดีตกาลนานนับนี้จะมาเล่า งูเหลือมเท้ายาวใหญ่ อยู่ไพรวัน กว่าวปลวกใหญ่กายยาวแล้ว 90 กา 9 เส้นเศษ ด้วยกิเลสแล้วหนาแน่นแสนกล้าสัน จันนาซาถ้าจะนับแล้วถึงกับการปลวกรอบปลวกพัน ไม่ไปไหนไหนเลย นอนอ้าปากอยากสัตว์ แล้วคอยจะกัดขบ ไม่มาพบไม่ยับ งูก็นอนหลับเฉย เหล่าแรดช้างกวางทรายที่ไม่เคยรัดรวบเลย เคยกลืนสุนัขพยัคฆา พอได้กลิ่นมนุษย์ละสุดใจอยาก แต่ไกลปากอยากจะยับ จับปักษา หวนระลึกนึกถึงกรรมที่ทำมา กว่าวปลวกป่าแสนหนาเนินเกินประมาณ โอในขณะที่พรานไพร โอในขณะที่พรานไพรรีบไกลกล้า เห็นประหลาดตาตัวไร ทำใจหาญ สังเกตรู้ว่างูแล้วดูเหตุการณ์ ขวางทางผ่านมาแต่ไกล ตัวใหญ่ยาว
เอ๊ะ พี่นุ้ย พี่นุ้ย พี่เท่ง พี่เท่ง แหลงให้ครบภาษาพันนั้นเลย นี่แล้วไอ้น้อง แหลงให้ครบๆ ทางใต้ทางกลาง แหลงให้ครบให้ชัด ที่จริงหนังกวนนะ ไอ้นุ้ยมึงเละตะ ไอ้ร้อย ไอ้นุ้ยนู้ ไอ้ปะนั้นเชือกนะ เท่ง เชือก เชือก ปอบเชือกก็แล้ว นี่นอนเชือกปากหาอยู่นี่ เชือก ตกแล้ว อย่าเข้าไปหน่อย อย่าเข้าไป ไอ้ไร มึงรู้ฟังไหมไอ้โตนะ รู้ฟังพี่นุ้ย มันบอกว่ามันนั้นเป็นงูเฝ้าปลวกอยู่ที่นี่ ทีนี้นั้นเลื้อยไปไหนไม่ได้ เฝ้าปลวกอยู่ ไม่รู้เวรกรรมอะไร ทีนี้เฝ้าปลวกใหญ่อยู่นี่ นอนปากอ้าอยู่ ไม่รู้ไปไหน นุ้ยไปเข้าไปถามแลที ว่าไปไหนไม่ได้ ไซแกนอนเฝ้าปลวกชั่วกัปชั่วกัลป์นานแล้ว เรียกว่ามันว่าวนว่านั้น โอ้ย แม่มรู้ฟังภาษางูไอ้พี่นี่ งูแหลงก็รู้ฟัง โอ้ อันนี้มึง มันเจ้าพ่องูบองหลาดำ หรือว่างูบองหลาขาวที่อยู่ในตู้นู้น เย็ดแม่ อ๋อ ด่าเร็ว อ๋อ ไอ้นุ้ยมึงอย่ากวนกับงูตะ เดี๋ยวน้องกูเข้าไปถามแล แล้วไซแกเดินมาเฝ้าปลวก นอนขดปลวกไม่ไปไหน อ้าปากอยู่ที่นี่ หายจริงอ่ะ ใจ แล้วว่ามั่งแหลงผีๆ ไม่เป็นมงคล เปรี้ยวเปรี้ยว อันว่ามันแหลงภาษาเขมรงูนี่กูว่า ไม่รู้ ไม่รู้แล้วพี่นุ้ย งูนี่งูเติมงูเต้า เลิกไปในปะมันบอกมาดีลูกด้วย เราเป็นวันวันไหนมันบาลาติดลูกกูที่นี่เลย จับวัวเปรียบเปรียบได้เดี๋ยวก็กู มึงอย่ากวนนะ เห็นมึงว่าเชือก ไม่รู้ เห็นดูแล้วแกตายเชือก หัวมันอีกอบอ่ะดิ อ๋อ มันว่าพรือวะน้อง มันว่าพรือวะ มันว่าพี่นุ้ย ว่ามันนั้นเด็ดเวรกรรมเลย ที่ได้มาเฝ้าปลวก ที่มาขดปลวกอยู่ ไปไหนก็ไม่ได้ จับสัตว์กินก็ไม่ได้ หิวเหนื่อย บางทีเป็นเดือนไม่ได้กิน เป็นครึ่งปีกินอะไรไม่ได้เลย ผอม มันตัวเท่าตั้ม เส้นเท่าตั้ม เชือกนี้ผอม ไอ้มันพี่นุ้ย มันถามว่าพวกเราไปไหน ตอบว่าพรือ ก็ตอบมันตามความจริง อย่าหก ถือศีลนะ อย่าหก งูเออ เรานี่ไปคืนศีลต่อพระตถาคต ที่พระตถาคตอยู่วัดเวฬุวันโด อยู่กรุงกบิลพัสดุ์ ทีนี้ศีลของพระตถาคตนั้นมีอยู่ห้าข้อ ถ้าใครถือศีลแล้วนี่จะมีความสุข โอ้ ไปตุงดาวไปเจ็ดตุงเลย ไปรุกติดปรับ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  เย็ดแม่นู่น โอ้ย ไอ้เท่ง หลุดมาหากูแล้ว ใจ งูนี่มากัดจริงกับกู เดี๋ยวจะมีกบจริงแล้ว มันว่าพรือวะน้อง พันนี้พี่นุ้ย มันแหลงว่า ผมนั้นจะไปคืนศีลต่อพระตถาคต มันว่ามันเคยได้ยินกิตติศัพท์ของพระตถาคตดี ว่าพระตถาคตนั้นเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้ทำมนุษย์และสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้ มันก็ฝากคำถามให้กันว่าเหตุไรมันมาใช้กรรมใช้เวรอยู่ในป่านี้ มาเวียนรอบโลกอยู่ที่นี้ ไซแกไม่หมดเวรหมดกรรมสักที มันทำผิดอะไร ถ้ารู้พระตถาคตตอบพรือแล้วมาบอกมันกัน พันนั้น อ๋อ เก่งจริงไอ้เจ้าไอ้ตัวนี้ อย่างผมนี่ถ้าไปเรียนมาโรมันจบแพทย์ จบแพทย์แน่ หัวดีพันนี้ มันรู้ฟังภาษางู แล้วภาษากรอกแกรกรู้ฟังไหมน้อง ไอ้ไรภาษากรอกแกรก ไม่รู้ ถ้าเขาแหลงกรอกแกรกกรอกแกรก มึงรู้ว่าออกไรหรือกูแทงไง ถ้ารู้ว่าเบอร์นี้ออกไร เบอร์ว่าวัดตามิโต ถ้ามึงรู้ว่าเขาบอกว่า งู เสือคาบปลา ไม่ใช่ เสือคาบปลา กาคาบหอย สาวน้อยนั่งแล นี่แกให้ปัญหามาแล้ว วัดตามิโต แก้วเลย มีแก้วเลย เสือกับสี่ ปลากับเจ็ดมึงนำ เสือเฒ่าหรือว่า หอยกับเก้านะวะ หอยเก้าพรือ หอยสามเหลี่ยมมันจำเลย มันแค่โต๊ะเดียวหน่อย หอยสามเหลี่ยมแก้วเลย จำ สาวน้อยนั่งแล นั่งแลหอย ว่านั่งแลว่ากามันคาบหอย งูมันคาบปลา กามันคาบหอย แก้วเลย ซื้อเบอร์ไรต่อเช้า แกไม่ถูกก็ยังทุกตัว มันว่าถ้าเราไปจากนี้ไปบอกกันพี่นุ้ยว่า เราหลบมาบอกกัน กาเราเป็นว่า มันนั้นเวรกรรมไร ช่วยมันที ให้มันหลุดพ้นจากเวรกรรมนี้ที พันนั้นใช่ไหม อู มันนั้นมันปะกุลปะปิดแล้ว พลุบแพรบพลุบพลับพลุเทรเทร มันเลยก็รู้กันแล้วเลยนะ ขอบคุณแล้วเรียกว่า มึงอย่าแปลเดาเลย ใช่แล้ว ใช่แล้วพี่นุ้ย ก็ขอบคุณ จังหวะก็ขอบคุณนะพี่นุ้ย ไปก่อนนะอู เราก็ต้องมาบอกว่ามึงอยู่นี่เวรกรรมไร ไปตายโชคดีแหละ เรามาบอกเรากันว่าเราเวรกรรมไร แหลงได้นู่นเองเบอร์ แล้วมึงกันก็กิจการนี้เลยกับมึงนี่เขาแหลงภาษาเขารู้ฟัง
โอ้ พรานสดับรับคำทีฆชาติ พรานสดับรับคำแล้วทีฆชาติ รีบลีลาดแล้วพรากจากมา ต้องผวาแล้วบังตาแล้วหาที่หลบ เมื่อมาพบเสียงเรียกคอยเปรียกหา แปลกสำเนียงเสียงสัตว์ไพรแต่ไรมา เมื่อพบคชาส แล้วจะต่อนิทานให้ท่านฟัง เฮ้ย ให้ท่านฟัง
และในป่าแห่งนี้ถิ่นนี้ก็ยังมีช้าง ซึ่งไม่รู้ว่าเวรกรรมด้วยเรื่องอันใด บาปกรรมมาแต่ชาติปางไหน มาอยู่ในป่าไผ่ กินอะไรก็ไม่ได้ กินแต่หนามไม้ไผ่ อาหารอื่นไม่ชอบ กินไม่ลงคอ กินจนปากเป็นแผล เลือดไหลพรื่อ เจ็บคอ พูดก็ไม่ค่อยได้ น่าสงสารเหลือเกินพญาคชสารตัวนี้
พอเห็นมนุษย์หยุดชะงัก พอเห็นมนุษย์หยุดชะงัก นี่ก็ทักมนุษย์ คงมีจุดสำคัญด้วยมั่นใจ ป่าผืนนี้ไม่มีใครกล้ามา ถ้าหลงป่าหรือพลัดตนา มนุษย์เอ๋ยจะไปไหน โปรดปาที่ชี้แจงให้แจ้งใจ ท่านเป็นใครรู้ธรรมได้นำพา
ท่านเป็นใคร มาแต่ไหน ทำไมมาถึงป่าแห่งนี้ ป่านี้เมื่อคนไม่เคยมาถึง ท่านคงจะเป็นผู้วิเศษผู้รู้ธรรมแค่มาที่นี้นั้น ท่านเป็นใคร เราเป็นพรานป่าชื่อโสณะ แต่เดิมนั้น แต่เดี๋ยวนี้เราถือศีลของพระตถาคตแล้ว เราไปคืนศีล ทีนี้ศีลนั้นเป็นของพระตถาคต พระตถาคตอยู่ที่เมืองกบิลพัสดุ์ วัดเวฬุวนาราม ที่เราจะไปคืน อ๋อ เรารู้แล้วว่าพระตถาคตนั้นเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้รู้ เป็นผู้ที่ช่วยสัตว์และช่วยมนุษย์ให้พ้นบาปเวรบาปกรรมด้วย ท่านไปแล้วท่านช่วยมาบอกเรากันว่าทางนี้ ว่ามาทางนี้มาบอกเรากันว่าเราเวรกรรมอะไรที่ไหนมาอยู่ป่าไผ่แล้วกินแต่น้ำไผ่ สิ่งอื่นกินไม่ได้เลย พอกินแล้วมันทิ่มปาก ทิ่มคาง ทิ่มคอ ทิ่มเหงือก จนว่าปากเปื้อหมดแล้ว เสียงอะไรไม่ใคร่ออกแล้ว ไอ้ ไม่รู้นะว่าแกกินน้ำท่อมมากว่าช้างนี้ น้ำท่อมผีก็แล้ว น้ำท่อมไม่ป่าไผ่หน่อยยังกระจานกินไม่ได้ ไอ้ไรหน่อยนี่ ไอ้ไรนี่ แมงจอนแล้วเท่ง แมงจอน นี่ไงแมงจอนแต่แล้ว กูว่าแมงจุงมั้ง กูว่าหน้าแมงจุง ตัวเต้าว่าแมงจอน เรานี่ก็เรียกว่าช้าง ไม่ใช่โจง รู้จักช้างไว้กันตะ ไอ้นี่พระนี่ไปไหนบอกกันนะว่า หลบมาทางนี้แล้วไปบอกกัน ไปพบพระตถาคตแล้ว พระตถาคตเป็นผู้วิเศษ ได้ข่าวกิตติศัพท์เล่าลือว่าพันนั้น ถ้าท่านมีแปลปัญหาบอกเราได้ว่าเราทำพรือให้เราพ้นจากความลำบากทุกอย่างสักที เพราะพระตถาคตนั้นช่วยคนช่วยมนุษย์ได้ กิตติศัพท์แกเล่าลือไกล ไอ้เท่ง ช้างนี้ฉลาด เป็นแหลงภาษาคนรู้เรื่องรู้ความ อ่ะ ไปแลข้างหลังดิ หรอย ป่านนี้ขี่ได้ไหม ขี่ได้ แต่ว่าเราไม่ค่อยบายใจ ไซไม่บายใจอะ บายใจพรือ หนามไผ่แทงปากอีตายแล้ว กินจนว่าท้องขึ้นหมดแล้ว ท้องอืดนี่มาพุงเราใหญ่นี่ โอ้ จริงแต่ก็ ช้างนี่ท้องอืดท้องใหญ่นี่ นี่ยกหางให้ชี้เลยที่ ช้างหางชี้เลย แลเดี๋ยวปล้ำไปตะ ชี้ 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 น้องรู้ว่าดันเอา ชี้ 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 เย็ดแม่มาเรื่องช้างตดได้แล้ว เท่งเออ ไอ้ยะ แม่เออ มันออกมันแรงขนาดนั้น เหมือนพายุทอร์นาโดเลย เดี๋ยวก็เด้นไปตบต้นไม้เลยกู ไม่ไหวแล้วกับช้างนี้ ชนเหลือไอ้นู่นหน่วยไม้ เหยียดผม ไปยกช้างให้หางชี้เรื่องไร เอาแต่ช้างเราจะจากช้างไป ทีนี้ตามที่ช้างออกปาก เรารับคำแล้วจะกลับมาบอก โดยสัจจะปากช้างเออ
โอ้ พรานรับคำกดจา พรานรับคำกดจาแล้วพากายเดินข้ามเขาเขินกันดาร พรานเศรษฐา ได้ยินเสียงแล้วเปรี้ยงปร้างหว่างบรรพตา ราวหินผาแตกโป่งปึง เสียงปึงปัง พอมองหว่างกลางเขาแล้วเห็นเอาตากุม มีคนรุมโรมรันกันหน้าหลัง ชุลมุนชนแทงกันนี่ดันทุรัง พรานกำบังมองเหตุไร แล้วจะขยายนิทาน โอ้ ด้วยเวลามันมาครบ พี่น้องเออ จบก็พอดี ด้วยเวลามันมาครบแล้วจบก็พอดี ลาน้องพี่ที่ดูหนังสิ้นทั้งหลาย เรื่องไม่จบมาพบเวลาหน้าคงจะมิสบาย ท่านทั้งหลายก็ไปหลับนอนผ่อนกายา ถ้าปีหน้าฟ้าใหม่แล้วแปลกได้มาเล่า จะนำมากล่าวที่ให้จบ พบกันถ้วนหน้า สำหรับคืนนี้แปลกแล้วจะขอลา ให้วงศารับพรสี ได้โชคดีกันทุกคน ทำมาหากินค้าคล่อง มีโอ่งมีเงินมีทอง กองมากล้น พรุ่งนี้ 16 เมษาแล้ว อย่าได้จนให้ทุกคนถูกเบอร์นะพี่น้อง แล้วเสมอกันทุกคน
ครับ ขอบคุณพี่น้องที่รักที่เคารพทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติมารับชมรับฟัง จนถึงสิ้นเวลาและถึงวาระสุดท้ายของการแสดงนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ มีมากกว่าไหมนะครับ ถ้าว่าพี่น้องพอได้ก็จะมารับใช้ ไม่เพื่อนะครับ ก็ยังพอแกนไว้ อายุปูนนี้ก็ทำได้ปูนนี้ก็ถือว่าพอได้เข้าใจนิทานสารากันแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณป้าวิน กราบขอบพระคุณญาติๆ ที่มาจากนคร กราบขอบพระคุณน้องหลวงจิ๋วที่ว่าอยู่ในวัดนี้ก็ได้ให้ความสะดวก ก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ